สวัสดีครับ ผมสิพามาเบิ่งกระต่ายเนาะครับ กระต่ายเป็นนิวซีแลนด์ไวท์ครับแม่นี่ ที่ได้มาพร้อมกันทั้งหมดหกแม่ครับนำเข้าจากประเทศมาเลเซียเนาะครับนำเข้าจากฟาร์มของจังหวัดยะลาเพิ่นนำเข้ามาให้ครับเผอิญว่าเพิ่นแท้งลูกเนาะครับแม่นี่ สงสัยว่าเพิ่นสิเดินทางไกลมาเพราะว่าเพิ่นผสมมาแล้วแล้วที่นี่เพิ่นรู้ลูกเนาะครับ ลูกเพิ่นได้สามตัวผมก็เลยเอาร่างคลอดออก ตอนนี้ก็คือกินเหยื่อกินอาหารปกติครับ แท้งได้ประมาณสามถึงสี่มื้อแล้วครับ มีลูกทั้งหมดอยู่สามตัวครับ ที่เพิ่นแท้งมากับบ่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากมีหยังอาจสิเป็นความร้อน แต่ว่าผมสันนิษฐานว่าเพิ่นเดินทางมาไกลเนาะครับ เดินทางมาอยู่ในรถนี่อยู่สามคืนเนาะครับ มาจากมาเลเพิ่นเอามาพักไว้อยู่จังหวัดยะลาอยู่สามมื้อก่อนที่เพิ่นสิส่งมาให้เพิ่นส่งมาให้ระยะทางจากจังหวัดยะลามาหาบ้านผมจังหวัดสุรินทร์นี่ใช้ระยะเวลาประมาณสามคืนกับสี่มื้อครับ มื้อที่สี่ได้รับช่วงบ่ายๆครับ มันก็เลยอาจสิเพลียเนาะครับ เพลียแล้วทำให้เกิดอาการแท้งหรือว่าเพิ่นอาจสิหงุดหงิด หรือว่าเพิ่นเกิดจากสาเหตุหยังผมก็บ่รู้ว่าแต่ว่าผมสันนิษฐานไว้ว่าเพิ่นนี่แท้งจากสาเหตุที่ว่าเดินทางไกลเนาะครับ มื้อแรกๆเพิ่นก็สิเพลียแหน่จักหน่อยตอนนี้ก็คือเพิ่นเริ่มกินเหยื่อกินอาหาร กินหญ้าได้ปกติครับ น้ำหนักตัวนี้ที่เอามาสิอยู่ประมาณสองโลห้า สองโลหกครับ ตอนนี้แท้งลูกแล้วก็สิลด <laughs> เหลืออยู่ประมาณสองโลสี่นี่แหละครับ ผมกะว่าแต่ว่าบ่ได้ชั่งดอก รู้สึกว่าเพิ่นสิบางๆลงแหน่จักหน่อยครับ มื้อแรกๆเพิ่นบ่กินเหยื่อเลยครับ ที่เพิ่นแท้งพอหลังจากนั้นก็เริ่มกินเหยื่อกินอาหารได้ปกติครับ รอรอบหน้าผมสิใส่กับตัวสีปลานี่ครับ ตัวสีปลาชื่อขุนทึ่งเนาะครับตัวนี้ ผมสิเอาใส่กันว่าลูกออกมาสิเป็นสีปลาปลาลูกผสมสิได้ความใหญ่ของแม่ครับเพราะว่าแม่เพิ่นเป็นนิวซีแลนด์ไวท์เลือดร้อยเนาะครับนำเข้าจากต่างประเทศจากมาเลครับ ช่วงนี้ก็อากาศสิร้อนแหน่จักหน่อยครับ เดือนมีนา ผมว่าผมสิเริ่มผสมประมาณปลายเมษาหรือว่าประมาณต้นพฤษภาครับ สิให้หวิดหน้าร้อนไปก่อนผมจั่งสิเริ่มผสมครับ เพราะว่ามันสิมีแม่ที่ติดท้องมาอยู่เหลืออยู่น่าจะประมาณสามแม่ครับ แต่ผมบ่รู้ว่ามันสิคลอดมื้อใด เพราะเพิ่นเขียนใบหูมาแล้วมันมันบ่ค่อยชัดปานใดครับ เป็นปากกาเมจิกครับ ประมาณกว่าสิมาฮอดผมก็สามมื้อมันก็เลย มันก็เลยเลื่อนแหน่ผมก็บ่รู้ว่าตัวใด แต่ว่ามันสิมีติดท้องมาอยู่สี่แม่เพิ่นว่า เพราะว่าเป็นกระต่ายที่ผมสั่งมามันทั้งหมดกระต่ายหกแม่ครับ แล้วก็ตัวผู้สองเป็นแปด มันติดท้องมาสี่แม่เพิ่นว่า แต่กับผมก็บ่รู้ว่าตัวใด พอดีแล้วให้หวิดหน้าร้อนไปก่อนผมจั่งสิผสม ตัวใดบ่ออกก็แสดงว่ามันบ่ท้องล่ะ นี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง สวัสดีครับ